หน้าบ้านเลยนะ ทุนสั่งหลบหน่อยดิ
อ่ะสวัสดีคะ
สวัสดี่ครับ
เรามาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยนะ
อืม
ที่เขาเรียกว่า ทำฮวงจุ้ย
อ่า
หลังจากที่ท่านอาจารย์มาวิเคราะห์ แล้วก็ชี้แนะแล้ว
ใช่
ว่าเราเราจะมีลูกศิษย์อยู่ประมาณสองสามประเภทอย่างที่ป๋าบอก
เออ
มาแนะนำให้แล้วอะไรให้แล้ว กลับไม่ทำไปเลย
หายเลย
หายเลย เพราะว่ามันดูยากใช่ไหม
เออกับทำหรือว่าไม่เข้าใจไงแล้วไม่ไม่พยายามที่จะแก้
อ่าฮะ
แล้วกับอีกประเภทที่สองก็คือทำแบบครึ่งครึ่งกลาง
อืม
แล้วถูกไม่ถูกเราก็ไม่รู้
ค่ะ
เออแล้วก็นึกว่าถูกนึกว่าแค่นั้นจบ
นึกว่าใช้ได้ตลอดทั้งชีวิตเลยนั่นคือทำฮวงจุ้ยแล้วอ่าแต่จริงๆอ่า
เออ เออ แล้วก็ในประเภทที่เขาใส่ใจ นะ ติดตามหรือว่าไปเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยหรือไปอันนี้โอ้โหนี่มานะนะนั่งรถทัวร์ไปฝึกวิชาบ้านภูเขา
ใช่
ไปร่วมกิจกรรมบ่อยมาก
แล้วจากครั้งที่เชิญท่านอาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยเมื่อปี
สามสี่ปีที่แล้วนะ
ปีหกสอง
หกสองใช่ไหม
หกสองค่ะ
ก่อนโควิดพอดีเลยนะเออนี่แล้วถ้าใครเคยจำบ้านนี้ได้เนี่ยเราเคยมาไลฟ์แล้วนะบ้านนี้เนี่ยเป็น
ใช่ อืม อือฮึ
บ้านที่เขาใช้เสาอะเราเคยเคยเคยไลฟ์ให้ดูเอาเสามาตอกเป็นรั้ว
ใช่ค่ะ
เอาเป็นคานเป็นช่อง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 นี้อาจารย์บอกว่าเหมือนอยู่ในคุกนะ
อืม
แล้วก็เขาก็ไม่ได้เข้าบ้านตรงนี้นะนี่ปัจจุบันตรงนี้เป็นคือประตูหน้าบ้านเนี่ยถ้ามองเข้าไป
อือฮึ ค่ะ
ขับรถเข้ามาปุ๊บเห็นเนี่ยเด่นรู้เลยว่าว่าว่าบ้านอยู่นี่
เพราะว่าตอนนี้ใช้ประตูสีแดงทอง
อ่ะเนี่ยประตูแดง แดงทองเนี่ย
เนี่ยก็ทำง่ายๆนะแล้วก็ดูเรียบร้อยด้วย
ก็ง่ายๆเออไม่ได้ไม่มีอะไร เออ
ดูดีด้วย
เนี่ยนะเมื่อก่อนเราต้องเข้าทางนู้นนู่น
ค่ะ
นู่น นะแล้วก็เข้าไปในนู้นมีหลายหลัง
ใช่ค่ะ
เนี่ยอยู่รวมกัน
อ่า
แล้วกำแพงข้างนี้มีประตูนี้ก็มีแต่ไม่ได้ใช้
อืม อือฮึ
รั้วข้างนู้นทั้งหมดถูกปักด้วยเสายาวเข้าไป
เสาปูนนะทุกคนลองนึกถึงเสาปูนปกตินี่แหละเป็นแท่งๆเอามาปักลงดิน
เสาปูน เออเป็นแท่งๆทาง คนเข้าไม่ได้แต่ว่ามันก็มันก็มันก็ยังไม่ดีอ่ะ
อืม
อ่ะ นะนี่อันนี้ก็ทำเคสนะนี่ปลูกกะเพราหน้าบ้านนะ
อ่าเคล็ดกะเพรา
เออ
ให้ เอฟ ซี รู้กันไว้ว่าเขา
ต้องตั้งแต่ว่ามันต้องมีสองข้างนะอันนี้ต้องให้หายไปไหนนะ มีข้างนู้นดันเป็นหอมหมื่นลี้แทน
นี่นี่มีมีมีกะเพราหนึ่งต้นค่ะตรงนั้น
เออ
แต่เอาเอาให้มัน balance นิดนึงนะคะเดี๋ยวบอกให้เจ้าบ้านปลูก
ใช่ อันนี้หอมหมื่นลี้
เขา เขาปลูกกะเพราเพื่อป้องกัน
อ่า
ขโมยเข้าบ้านนะ
ใช่ใช่อันนี้หอมหมื่นลี้แต่หอมหมื่นลี้ต้องมีสองข้างนะมีข้างเดียวไม่ได้เป็นอัปมงคล
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมีทั้งกะเพราแล้วก็หอมหมื่นลี้ที่ที่เดี๋ยวเขาต้องแก้ไขเพิ่มเติมถ้าจะปลูกแล้วอะนะ
เออ นะแต่กุหลาบนี่เขาบอกว่าปกติสวยงามนะ ใช้เคล็ดดอกกุหลาบเก้าดอกเนี่ยไม่ต้องไปซื้อตัดเอา
อ่า
แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยมันเลย
ในบ้านเห็นมีวางไว้อยู่สวยงามอยู่ค่ะ
ไม่สวย เออ
มา
นี่อ่ะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันก็กลายเป็นบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดไปละ
ดูดีขึ้นมาก
ดูดีใช่ลงรถอยู่ข้างนี้อยู่ฝั่งเสือนะถูกถูกเลยนะ
ๆค่ะ ขวามือเนี่ยจอดกันแบบนี้นี่ก็ทำเขาทำอย่างนี้ได้นะเขาใช้หลังคาใส
เออ ใสอ่า
น่ะ
เนี่ยแล้วก็ตัวบ้านนะข้างบนก็ติดโครงติดไฟแต่ว่าอันนี้ก็ยังยังมีอันหนึ่งที่ที่ยังไม่สมบูรณ์ก็คือยังไม่ได้ทำรางน้ำเพราะว่าหาถ้าจะทางถ้าทางจะหาคนทำยาก
ต่อไป ค่ะ ใช่ คือหลังคาเนี่ยเอ่อมันแก้ไขไม่ได้แล้วแหละ
มันเทหน้า
เพราะว่ามันเทหน้ามันไม่ได้เป็นจั่วอย่างที่ควรที่จะเป็นใน
ใช่
ตามวิชาฮวงจุ้ยใช่ไหมแต่แก้ไขตรงเนี้ยก็คือต้องติดรางน้ำทั้งหมดเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าไม่งั้นน้ำมันก็จะไหลเวลาฝนตกน้ำจะไหลออกหน้าบ้าน
รอบบ้านเลยนะเนี่ย
ใช่
อือฮึ
นี่แล้วก็วันหลังถ้าใครปลูกบ้านก็อย่าทำแล้วกันเนี่ยหลายหลายแท่งเนี่ย ไอเนี่ยมุมจั่วเนี่ยมันก็จะแทงเข้าไปห้องนอนห้องนี้ก็ไม่ดีนอนไม่ดีละห้องนี้ก็เหมือนกันมันก็จะโดนสัน
จั่วเนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ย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 
ใช่ใช่ ที่มีกลมๆอ่ะเออมันก็จะพิฆาตเข้าไปในบ้าน
อ่าอ่ามัน สันมันแทงเข้าไปในบ้าน
ใช่
ค่ะ
นะอันเนี้ย แต่ว่านี่เขาก็พยายามแก้นะเขาติดกระจกนูน
อ๋อใช่
แต่ว่าติดแบบนี้ไม่ถูก มันจะต้องใช้กระจกกลมธรรมดา
อือฮึ
ติดจากด้านใน
ค่ะ
แล้วก็ผลักผลักไอ้ตัวตัวสันเนี่ยให้ให้ออกมา
กระจกส่องหน้านั่นน่ะแต่ว่าเป็นกลมแปดนิ้วอย่างของท่านอาจารย์ที่ใช้ไว้ติดในห้องน้ำใช่ไหมคะ
เออกระจกกลม ใช่ใช่
อ่า
ส่วนไอ้กระจกกลมนั่นน่ะก็ย้ายมันติดหน้าบ้านซะ
อืม
เออก็ก็แค่นั้น
ค่ะ
จบนะนี่ไปดูข้างๆไป นี่เขาก็วางหินนะ
อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นซอยเข้าเข้าเข้าไปในบ้านญาติ
ให้ทุกคน มีซอยอยู่ข้างๆนี้
อืมเขาวางหิน
แต่ถึงแม้จะเป็นซอยฝั่งมังกร
อืม เออฟังสองก่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
<laughs> คือปกติเราจะแก้ไข การที่มีซอย
ฝั่งเสือ
ฝั่งเสือคือฝั่งขวามือ เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวไง
อืม
แต่ว่าพี่เขาอาจจะมองในแง่ว่าหรือเขาอาจจะแบบอยากจะตัดขาดในส่วนของพื้นที่ที่มันรกร้างน่ะ เพราะว่ามันมี
เออ
ตะโตโผล่ออกไปดูแล้วป๋า มันเขาจะมี
มันเป็นที่เขานะจริงๆที่เขามันเป็นแหว่ง
ใช่ แบ่งไงเขาก็เลยอยากจะให้มันไม่แบ่งมั้ง
เอออาจารย์ก็เลย เออน่าจะ
อืมก็เลยวางหิน
นี่แล้วก็
เหล่านี้ เรียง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 กัน
อันนั้นก็เป็นโรงเรือนเก็บของเก็บของอะไรเงี้ยก็อันนี้ที่เขาจะปรึกษาท่านอาจารย์เมื่อกี้นี่ก็คุยไปแล้วว่า
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นทางเชื่อมที่จะออกไปไปที่ที่เปล่าด้านข้างใช่ไหม
อือฮึ
เขาก็จะปิดตรงนี้ซะก็ให้มันเป็นรั้วเดียวกันแล้วก็ไปเปิดตรงนู้นแทน
อืม เปิดด้านหลัง
ด้านหลังแทนอ่ามันก็จะได้
เพื่อที่จะอ๋อออกไป
ไปได้เข้าเข้าไปสวน
อืมอืมอืม
แล้วเขาจะแบ่งเป็นสวนแล้วก็
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะแก้ไขแต่ส่วนอีกอันหนึ่งที่มันมันมันเป็นปัญหาคือหลังมันต่ำ
อ ม
พอหลังมันต่ำปุ๊บน้ำมันจะไหลไม่รวมมาข้างหลังมันก็ขัง นี่ก็เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็ให้คำปรึกษาว่า ก็ถมดินขึ้นมาให้มันเท่ากัน
อืม
นะแล้วก็ทำรางน้ำให้น้ำมันระบายออกไปทางที่นู้นก็
ค่ะ
ก็ก็จบก็แก้ปัญหาตรงนี้ไปได้แล้วก็ส่วน การตัดบ้านมันยังไม่ขาดซะทีเดียว อันนี้อาจารย์แก้ไขให้ก็คือโดยการที่ที่ที่ผลักบ้าน
อืม
เอาส้วมเอาครัวออกไปไว้นอกบ้านนะแต่ว่าเนื่องจากว่า ความร่วมมือของคนในบ้านด้วยการปิดเปิดประตูแล้วก็ ความปลอดภัยมันก็เลยดูแน่นหนาเกินไป มันก็เลยเมื่อกี้อาจารย์ก็คอมเมนต์ว่ามันเหมือนกับว่ามันจะไม่ขาดซะทีเดียวนะ
คือจากที่เห็นเนี่ย มันจะเป็นบล็อกเห็นไหมนี่บล็อกที่หนึ่งตรงที่ป๋ายืนอยู่บล็อกที่สองแล้วก็มีบล็อกที่สามแล้วก็บล็อกท้ายบ้าน
อืม อ่า ใช่ เนี่ย
ซึ่งเราอ่ะจะตัดบล็อกท้ายบ้านออก
ตรงนี้ นี่
ให้เป็นส่วนครัวนอก
อ่านี่คือครัวนอก
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านโน้นเขาก็จะใช้แค่สามบล็อกหน้าให้เป็นพื้นที่ทีนี้ช่วงที่ตัดแบ่งอ่ะมันก็จะมีประตูหลังอยู่ข้างในบ้านใช่ไหม
ห้องน้ำอยู่ด้านนู้น ใช่ อืมอืม
แต่ว่าเออมันก็ยังต้องเชื่อม
ใช่
ปัญหาตรงนี้
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างใหญ่ไง
ใช่ใช่
มัน มันหนึ่งคือมันไม่มีแสงแล้วล่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ลม
อืม ค่ะ
พอมันใช้ลมปุ๊บแล้วมันเป็นผนังผนังด้านเดียว
อืม
มันก็ทำให้ลมมันระบายไม่ดี
ค่ะ
เออ
อ่า ก็ต้อง
ต้องปิดประตูหลังบ้านก่อน
ปิด ปิดประตูหลังบ้านตลอดคือตอนเนี้ยปัญหาเท่าที่เรามาเสร็จเนี่ยก็คือเขาประตูหลังบ้านประตูใน
อืม
ล็อกที่สามเปิดออกมาเสร็จเนี่ยเขาเขาทำไอ้นั่นอะเทปแดงไว้แล้วแหละ
เออ เออ
แต่ว่าเปิดประตูทิ้งไว้ตลอดเวลา
ใช่ใช่ พอพอเรามาเราก็เลยคิดว่ามันเป็นส่วนรวมกันของบ้านนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นนิสัยคือแค่ปิดประตู
ปิด หรือไม่ก็ใช้วิธีเทคนิคก็คือติดโชค
อ๋อ ใช่ใช่
ใช้โชคพอเปิดปุ๊บมันก็เด้งกลับเปิดปุ๊บมันก็เด้งกลับเนี่ยทีนี้ส่วนอาคารแบบเนี้ยเนี่ยถ้าจะมีนะแล้วโดยเฉพาะฝั่งเนี้ยคือฝั่งมังกร
เออเออใช่ใช่ อืม
มันไม่ควรรก เพราะว่าพอมังกรรกปุ๊บมันจะกลายเป็นสภาวะหยิน
นี่พยายามทำเรียบร้อยสุดแล้วนะ
ก็มันก็ไม่มันก็ไม่ได้ไงเราก็ต้องต้องต้องคุยกันก่อนว่ามันควรจะโล่งกว่านี้
เออ อืมอืม
หรือจะใช้เป็นเป็นโรงเรือนแบบนี้ก็ได้แต่ว่าจะต้องเก็บให้ให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะการที่ที่มีปล่อยให้เป็นสภาพแบบนี้มันไม่ดี
อืม
นะหรือไม่ก็ปิดไปเลยสมมุตินะสมมุติถ้าถ้าถ้าเออ
ปลูกไผ่ได้ไหมป๋า
ได้ปลูกไผ่หรือปลูกต้นไม้ตัดบังไปเลยไง
อืม อื
แล้วก็เป็นโอ้อ้อมไปเป็นเป็นโรงเรือนเอาไว้เก็บเครื่องมือสวนก็ก็ว่ากันไป
ม อ่าอ่า เออแก้ไขดีกว่าเยอะอย่างน้อยๆก็มองไม่เห็นจากด้านหน้าที่มาว่ามันรกแล้วก็นี่น่ารักมาก
เออ นี่นี่
อ้าว
ดอลลาร์ไปไหนละ
ไปไหนล่ะ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้คือส่วนที่เขามีพื้นที่ด้านหลังอ๋อนั่นไงอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น
อันนี้เป็นบ้านดอลลาร์นะ เออ บ้านมัน
อ่า
ฮัลโหล
นั่นน่ะน่ะเขาเลี้ยงสุนัขแล้วเขาสร้างให้โดยที่
เออ เนี่ยเออนี่ ใช่ใช่ ทีนี้มันอยู่ในบ้านแล้วใช่ไหมป่าป่าเข้าไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ในบ้านแล้วไม่ไม่ตัวนี้ไม่ดุค่ะตัวนี้ไม่ดุ
นะ ไม่ดุอะไรแล้วตัวดำที่เรามาคราวที่แล้วมันกัดชาวบ้านที่เข้าโรงพยาบาลนะ
ไม่อยู่แล้วตัวนี้ขี้เล่นตัวนี้อยากเล่นมาก
เออ
มาเป็นเพื่อนกับผมหน่อย
นี่นี่นี่
นี่เขาสร้างบ้าน
เออนี่ไงที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่ามันไม่ขาดเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าเนี่ยช่องเนี้ย
อืมดอลล่า นี่เขาอยู่บ้านเขาแล้วเขาก็มีพื้นที่ตรงนี้อยู่เฉพาะด้านหลัง
นั่นโหล เออนี่เนี่ยเนี่ยที่มันไม่ขาดเนี่ยนะ
อ่ะ
เนี่ยมันก็เลยดูมันไม่ขาด
อ๋อนั่นก็ยังเป็นส่วนที่ที่เราเห็นหน้าต่างอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
ด้านในเนี่ยคือว่าทำเป็นโต๊ะอาหารโต๊ะกินข้าวแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ใช่
พอ เข้ามาเสร็จเนี่ย
ในห้องน้ำ
อือหือ <laughs> อ่ะ
อืม นี่ทีมงานเรากินกันกันกระจุยเลย
ทีมงานนะคะน่ามันมีส่วนที่เปิดประตู
อุดมสมอันนั้นห้องครัว
ใช่แล้วก็ถึงไปเข้าห้องครัวใช่ไหม
ใช่ใช่ คือเนี่ยซึ่งจริงๆแบบเนี้ยเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องติดก็ได้ติดไอ้ไอ้นี่นะปล่อยให้มันโล่งแบบนี้เลยมันก็มันก็จะดูง่ายกว่า
ไอ้ปกตินี่เขา
คือมันมีหมาไงแต่พอมันมีมันมีหมามันมีปัจจัยอื่นเข้ามาปุ๊บ
อืมอืมอืม
มันก็เลยต้องต้องต้องทำให้เป็นส่วน
โอเคโอเคเข้าใจคือคือถ้าไม่มีหมาปุ๊บตรงเนี้ยมันเปิดโล่งได้
แต่ว่า ถูกแล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราเอาไอ้ไอ้หมาเนี่ยนะย้ายไปไว้ข้างนอกอ่ะไปไว้ลงนู้นใช่ไหม
อ๋อ
ตรงนี้ก็ทำเป็นหลังบ้านไปเลย
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็เดินได้รอบอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวแก้ไขกันใหม่เนาะ
เออ
อ่า
นะอันนี้ก็แต่ว่าเออนี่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 ก็นี่ก็คอมเมนต์นะ
ค่ะ
เขาเขาทำอย่างอื่นเยอะแล้วแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนประติมากรรม สายไม่รู้ว่าทำทำไม
อ่ะป่าลองลองลองดิหนึ่งสองสามสี่เอลังเออนี่นี่นี่
นะนี่เราก็เออเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยได้ใช้ได้ ไม่ดีนะไม่ดีก็ปล่อยเดินท่อลอยๆแบบนี้ไม่ไม่โอเคครับ
อืม
ท่านอีกหน่อยจะถมก็ถมไปเลยแล้วก็วางระบบให้มันเรียบร้อยแล้วก็ถมทีเดียวแล้วก็จะได้ไม่เห็นสภาพนี้
สะดุดเถอะอย่างเงี้ยเอาจริง
เออ ถึงมันเป็นหลังบ้านมันก็แสดงถึงความไม่เรียบร้อย
ๆอืมเพราะอย่าลืมว่าหลังบ้านก็เป็นส่วนของเงินเก็บนะกระเป๋าเงิน
นะ เงินเก็บเงินเก็บเงินสะสม
สำรอง
อ่าเงินเงินโฟลว์เนี่ยนะ
เออจ้ะอุ๊ย
อ่ะ
อันนี้ อันนี้คือใช้
อันนี้ขึ้นลาแล้วอันนี้เป็นลายเสือ
<laughs> เราเจอเขียงลายเสือนะคะอันนี้เป็น เกร็ดสำคัญถึงกับขั้นขึ้นลาเลยทิ้งนะจ๊ะ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนถ้ามีเหตุการณ์แบบอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเขียงปกติเราเคยใช้ทำมาหากินไง
เออนั่นแหละมันไม่
เคยสับไง
มันก็ไม่ควรนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ดูแลกันนิดหนึ่ง
อ่า ก็
นี่เออแล้วนี้นี่นะ บอกไว้ก่อน เผื่อบ้านไหนอยากทำอย่าไปทำ ไอ้กระจกเนี่ยไอ้บล็อกบล็อกเนี่ยเออ
ไอ้บล็อกอิฐบล็อกบล็อกแก้ว
แค่ลายมันก็สวยแล้วนะมันก็เป็นอัปมงคลแล้วนะ
มันเป็นลายน้ำนะคะทุกคน
เออแล้วยิ่งยิ่งยิ่งเวลาเรียงให้มันขวางแบบเนี้ยยิ่งเป็นพิฆาตมากเลยอันนี้อาจารย์เคยสอนไปหลายครั้งแล้วนะแต่ก็ยังเห็นเป็นเป็นปกติ
อืม ค่ะ คือเราควรหลีกเลี่ยงการวางกระจกหรือวางบล็อกอะไรที่มันเป็นแนวอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
หลีกเลี่ยงลาย
เนี่ยเป็น ถ้าเป็นคูณต้องเป็นตัวกากบาทใช่ไหม
โอ้
มันมีมันมีเสียซ้อนกันเยอะแยะมากเลย
อืม
อันนี้ก็เป็น
ทำก็ทำเฉยๆทำเป็นเหมือนแนวสมมุติถ้าคุณจะทำให้ให้มันโปร่งใช่ไหมให้มันมีแสงเข้าใช่ป่ะคุณก็ทำเรียงกันเฉยๆนั่นแหละ
อ่าอ่า ใช่ใช่ เออ
สองชั้นสองสองแถวก็ได้
สองชั้นก็ได้แล้วก็ใช้เลือกลายเรียบๆหรือไม่ก็ก็
ค่ะ
ทำเป็นกระจกเป็นหน้าต่างไปเลย
อืมอืม
นะบ้านนี้ที่อาจารย์ยอมยอมแก้ไขให้เนี่ยก็คือหนึ่งคือเขาก็พยายาม ปรับปรุงมากขึ้นนะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเขาก็รู้แหละพอเรียนพอเข้าใจแล้วถนนมันเล็กเข้ามาไม่สะดวกพลังมันไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าอยู่กันญาติๆใช่ไหม
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
เขาก็ไปทำแซกีมาแล้ว
อืมอืม
นะ ทีนี้พอมีแซกีช่วยปุ๊บ ที่เขาอัปเดตให้ท่านอาจารย์ฟังก็คือในชีวิตเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ราบรื่น
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเนื่องด้วยจำกัดข้อจำกัดก็คือเป็นข้าราชการมันก็เลยทำให้เพดานมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวือหวาแต่ว่าช่วยให้ชีวิตมันดูมั่นคงแล้วก็ไปได้เรื่อยๆ
อืม ค่ะ ก็เห็นส่ง
เขาก็ happy อะครับ
ส่งผลถึงลูก
ลูก
ลูกก็คือมีสอบได้ด้วย
สอบได้ เออสอบเก่งอะไรเงี้ยเรียนเก่งนะอันนี้ก็บ้านที่แล้วก็เรียนเก่งมากเพราะว่าบ้านที่แล้วนี่ทำแซกีเสร็จปุ๊บ
อืม ค่ะ อ่า
ลูกเรียน สามจุดห้า สามจุดเจ็ด นะครับไม่เกเรเป็นเด็กดีมาก
อืม ค่ะ
ทุกคนเขาก็เนี่ยถ้าลูกดีนะมันก็ไม่เป็นภาระนะ
นี่คือความสุขของพ่อแม่แล้วล่ะ
ใช่
ค่ะ
อ่ะวันนี้เอาแค่นี้นะครับแล้วก็เป็นข้อคิดให้นะมันทุกอย่างมันแก้ไขได้แหละเพียงแต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้มากขึ้นนิดหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
อ่ะวันนี้ปากกาตาโตไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ